สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่1กรกฎาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลนะครับรอรับได้เลยปิดดีลโซบอสไลน์นะครับโอ้โหโค้ชแอ็คยิ้มไม่หุบครับนะเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับดีลนี้ให้ฟังนะฮะและรวมไปถึงเบื้องหลังนะครับดีลนี้ฟ้าแลบขนาดนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็รวมไปถึงข่าวอื่นด้วยติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้น SPC Smart Mat นะครับวัสดุเกรด virgin ปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหรา มีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริง รับประกันคุณภาพ 15 ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 ครับ ไปเลยดีกว่าฮะ จะได้ไม่เสียเวลา Here we go รอรับได้เลยนะฮะสำหรับ โดมินิกโซบอสไลน์นะฮะโอ้โหเป็นดีลที่เกิดขึ้นอย่างฟ้าแลบเดี๋ยวผมจะไล่เลียงข้อมูลต่างๆเหล่านี้ จัดเต็มให้เลยนะฮะอ่ะเมื่อคืนนี้ ประมาณตีหนึ่ง ลิเวอร์พูลตกลงจ่ายค่าฉีกสัญญาครับ60ล้านปอนด์หรือถ้าเป็นเงินยูโรก็70ล้านยูโรแต่เงินปอนด์ที่เราคุ้นเคยคือ60ล้านปอนด์นะฮะ โดมินิกโซบอสไลครับก็จ่ายเงินให้กับทางไลป์ซิกก็เรียบร้อยบรรลุข้อตกลงกันจ่ายปุ๊บมันไม่มีทาง มันบิดพลิ้วไม่ได้แล้วและเพราะว่านักเตะ สัญญาส่วนตัวคุยกันง่ายด้วยใจมาครับก็ขั้นตอนต่อไปก็คือรอการตรวจร่างกายฮะดังนั้นผมเลยใช้คำว่ารอรับได้เลยหรือว่า here we go ของโรมาโน่ก็ได้นะฮะ ทีนี้ ผมต้องบอกก่อนว่าเมื่อคืนผมไม่ได้ตีหนึ่งอ่ะผมไม่ได้อยู่รอดูตอนที่มีการแบบโอ๊ยบรรลุข้อตกลงจ่ายค่าสัญญาสดๆเพราะว่าผมต้องนอนก่อนผมไม่ไหวผมนอนประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง ผมพยายามรอแล้วนะแต่ว่าผมไม่ไหวไม่งั้นผมตื่นไม่ไหวแต่ว่าตอนประมาณ 4 ทุ่มผมโพสต์ไว้ก่อนแล้วนี่ฮะ โพสต์ไว้ก่อนแล้วว่าจับตาโซบอสไลน์คืนนี้ไม่แน่อาจมีเฮอาจจ่ายค่าฉีกสัญญาหรือเจรจาค่าตัวแต่ที่แน่ๆดีลคืบหน้าเร็วมากผมทายไว้ก่อนเลย 4 ทุ่ม แล้วมันเกิดขึ้นจริงภายในค่ำคืนนะอ่ะผมเอาข้อมูลมาฝากครับ ผมนั่งฟังโรมาโน่พูดครับในคลิป เมื่อประมาณสักตีห้าใช่ไหมหมายถึงว่าคลิปเขาอัพประมาณตีสี่ตีห้าผมก็มานั่งฟังข้อมูลได้ข้อมูลที่น่าสนใจจากโรมาโน่เพียบเลยก็สรุปดังนี้นะ จุดเริ่มต้นครับคือวันศุกร์เนี่ยอย่างที่บอกครับ ตอนเช้าวันศุกร์ลิเวอร์พูลครับ เข้าไปเจรจากับไลป์ซิกเลยนะเข้าไปแล้วก็พยายามเจรจาต่อรองก่อนบอกเฮ้ยไลป์ซิก ค่าตัวเนี่ย ลดได้ไหม ขอลดได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราอาจจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งการขายลิเวอร์พูลชอบใช้แท็กติกนี้ฮะโรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลมีการเสนอด้วยว่าเนี่ยเดี๋ยวใส่ส่วนแบ่งการขายด้วยเผื่อแบบได้โซโบอสไลน์มาแล้วในอนาคตขายเนี่ยเดี๋ยวเราแบ่งส่วนแบ่งให้คุณ 20-30% อะไรก็ว่ากันไป เอาไหมแต่เราขอต่อรองราคาหน่อยสิ่งที่ไลป์ซิกตอบกลับมีเพียงแค่อย่างเดียวครับ no No ถ้าอยากได้ จ่ายเงินค่าฉีกสัญญามาไม่งั้นไม่ต้องมาคุยกันคือไม้แข็งอะไลป์ซิกไม้แข็ง no อย่างเดียวฮะ แต่เอาจริงนะผมเข้าใจไลป์ซิกที่ว่าทำไมไม่ให้ต่อรองราคาต่อรองราคายังไม่เท่าไหร่ฮะแต่ไอการที่จะใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งการขายเนี่ยผมถามเพื่อนๆทุกคน สังเกตไหมช่วงหลังนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ค่อยโดนขาย ส่วนใหญ่อยู่จนหมดสัญญาแล้วก็ย้ายแบบ free agent แล้วอย่างนั้นมันจะได้ส่วนแบ่งการขายยังไงอะนึกภาพออกไหมลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมที่ซื้อมาเพื่อขายแล้วนะตอนนี้ ส่วนใหญ่ใช้จนหมดสัญญาสังเกตไหมครับดังนั้นผมเป็นไลป์ซิกผมก็ไม่เอาไอ้ตรงเนี้ยนะแต่ไลป์ซิกก็ยืนยันอย่างแน่น คืนนี้เท่านั้นนะฮะ <laughs> ทำให้ลิเวอร์พูลครับไม่มีทางเลือกครับ ค่าฉีกสัญญาไอ้60ล้านปอนด์เนี่ยเพื่อนๆมันจะหมดอายุ วันที่30มิถุนายนก็คือเมื่อคืนนี้ตามเวลาอังกฤษก็คือประมาณเที่ยงคืน ก่อนเที่ยงคืนเวลาอังกฤษนะ 23:59 น.เนี่ยต้องจ่ายก่อนไม่อย่างนั้นก็คือ คุณก็ต้องไปเจรจาเองแล้วซึ่งเจรจาเองเหมือนไลป์ซิกแกจะเอาราคาแพงกว่านี้ด้วยทำให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจครับจ่ายเจ็บจบ นะเขาบอกว่าประมาณ1ทุ่มบ้านเรา1ทุ่มตามเวลาอังกฤษหรือตี 1บ้านเราครับลิเวอร์พูลยอมจ่ายและจบครับ ทุกอย่างมาเร็วมากเพราะว่า ลิเวอร์พูลตัดสินใจจ่ายค่าฉีกสัญญาตรงนี้แหละครับเกี่ยวกับนักเตะเนี่ยโรมาโน่บอกว่ามันไม่ได้มีอุปสรรคอะไรใดๆเลยเกี่ยวกับนักเตะเนี่ยเพราะว่านักเตะใจมันมาลิเวอร์พูลอยู่แล้วตกลงสัญญาคุยแป๊บเดียวจบ นะ นักเตะคืออยากเล่นให้คล็อปมากตัวสั่นเลยฮะอย่างที่ผมรายงานเมื่อวานนี้ไงนักเตะใฝ่ฝันอยากร่วมงานกับคล็อปอยากเล่นให้กับลิเวอร์พูลครั้งหนึ่ง นะโรมาโน่บอกว่า2ปีที่แล้วเกือบไปอาร์เซนอลแต่ดีลล่มแต่ตอนนี้เขามาลิเวอร์พูลแล้ว here we go นะก็ ยินดีกับแฟนของทุกคนด้วยแล้วก็มัน ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่โรมาโน่เนาะ เดวิดออนสตีนพอจอยนักข่าวสายหงอะไรก็มาตรงกันหมดว่าลิเวอร์พูลจ่ายค่าสัญญาเรียบร้อยแล้ว60ล้านเนี่ยอย่างนี้พอจอยของ The Times นะครับ โอเคตรงนี้คือข้อมูลตรงนี้นะแต่ทีนี้ ผมจะเสริมข้อมูลที่น่าสนใจให้ ทำไมมันเร็วอย่างนี้ทำไมลิเวอร์พูลเปลี่ยนการตัดสินใจอะไรแบบนี้ใช่ไหม เรียงไทม์ไลน์และเสริมข้อมูลให้ฟังครับ ผมขอเสริมไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้นะดีลฟ้าแลบครั้งนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเร็วจริงๆนะฮะย้อนกลับไปก่อน2วันที่แล้ว2วันที่แล้วมาดูข่าวช่องโคตรแอ็ค ข่าวของวันที่29มิถุนายน นะ ข่าวของวันที่29มิถุนายนเนี่ยก็คือหงเริ่มคุยโซบอสไลใช่ไหมและต่อรองราคาตอนนั้นเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปคุยเนี่ยมันจะมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่าวะแต่เราต้องให้เครดิตจริงๆนะ เราต้องให้เครดิตกับ เดวิดออนสตีนอย่างที่ผมรายงานไป ใช่ไหม เนี่ยเมื่อวันที่29ออนสตีนคือคนแรกที่บอกเลยว่าลิเวอร์พูลไปคุยกับเอเย่นต์นักเตะก่อนแบบ รู้ว่ายากนะดีลนี้รู้ว่ายากรู้ว่าเกิดขึ้นได้ไม่ง่ายอ่ะ ค่าสัญญาก็แพงไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายหรือเปล่าแต่ลิเวอร์พูลค่อนข้างเอาอ่ะค่อนข้างแบบว่าเข้าไปคุยแบบจริงจังจริงๆอ่ะ แต่ผ่านมาแค่2วันไล่เรียงครับ29เนี่ยก็คือเริ่มคุยใช่ไหม30เมื่อวานนี้ ข่าวเมื่อวานนี้นะ ข่าวเมื่อวานนี้ ผมเพิ่งรายงานไปใช่ไหม โซบอสไลใจนักเตะเลือกหงส์ ผมก็รายงานเรียงลำดับมาแล้ว เมนิซ่าเลดดี้ กุยโดเชเฟอร์นักข่าวสายบอลไลป์ซิกก็บอกว่านักเตะใจเลือกหงส์ ถ้าจ่ายนักเตะมาแน่นอนไม่เลือกนักเตะมองข้ามนิวคาสเซิลเลยเอาง่ายๆแล้วซึ่งเมื่อวานนี้นะฮะ พอผมทำข่าวนี้ไปดูได้เพื่อนๆย้อนไปดูคอมเมนต์140กว่าคอมเมนต์เนี่ย เม้นด่าสโมสรกันเพียบเลยใจนักเตะอยากมาหงส์แต่ตังค์ไม่มีจ่ายหรอกสงสัยไม่จ่ายหรอกก็เหมือนเดิมใจมาอย่างเดียวแต่เราไม่จ่าย สรุปเขาจ่ายนะครับสรุปพวกเราแห้วนะฮะสรุปพวกหลายคนที่แบบไปด่า FSG ด่าสโมสรสรุปมันจ่ายนะฮะดังนั้นก็อาจจะต้อง ขอโทษขอโพย FSG สักหนึ่งช็อตนะฮะเพราะว่าพวกคุณไปด่าเขาแล้วเขาจ่ายนะหรือจะมองว่าก็เพราะว่าเราด่าแล้วเขาจ่ายก็แล้วแต่จริงๆเขาไม่มานั่งฟังภาษาไทยครับเขาตัดสินใจกันในเบื้องหลังมันไม่ได้เกี่ยวกับเราอยู่แล้วครับใช่ไหมเขามีทีมงานมีอะไรที่เขาวิเคราะห์อยู่แล้วว่าเขาจะเอาคนนี้ เนาะนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะบอกนะฮะทีนี้ คีย์สำคัญอย่างที่บอกวันศุกร์มันเกิดขึ้นเร็วมากๆเหมือนอยู่ดีๆลิเวอร์พูลน่าจะวิเคราะห์กันแล้วว่าไอคนนี้มันใช่วะแม่งต้องเอาว่ะ ปล่อยไว้ไม่ได้ว่าคนนี้ถูกใจใช่เลยต้องเอาเนี่ยแหละเขารอจนเจอคนที่ใช่แล้วเขาเอาสังเกตไหมราคา60เนี่ย ถ้าพูดถึงสไตล์ใกล้ๆกันมันจะมีกาบี้เบก้าที่เป็นกองกลางเชิงรุกอย่างเงี้ยเบก้าค่าฉีกสัญญาแค่34ล้านปอนด์เองแต่ทำไมมาเอาโดมินิกโซบอสไลแสดงว่าทีมงานคงวิเคราะห์แล้วว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้ประสบการณ์มากกว่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะวิเคราะห์เชิงนั้น ผมก็ไม่รู้แต่สุดท้ายเขายอมจ่ายคนที่แพงกว่าไอ้กาบี้เบก้าด้วยซ้ำอ่ะให้นึกภาพออกไหม นะครับ จุดได้เปรียบสำคัญดีลนี้คือใจนักเตะมันเอียงมาทางเราแบบเห็นชัดๆทำให้นิวคาสเซิลเขาเฉยๆกับดีลนี้แล้วนิวคาสเซิลเขาถอนทัพครับหลายสื่อรายงานตรงกันว่านิวคาสเซิลถอนทัพนิวคาสเซิลไม่โอเคกับการจ่าย60ล้านปอนด์ แม้ว่าจะชอบดีลนี้มากๆก็ตามแต่นิวคาสเซิลเขาก็ได้ไปแล้ว60ล้านปอนด์กว่าเหมือนกันก็คือซานโดโตนาลี่ไง ตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังโฟกัสนะฮะ นี่เดี๋ยวผมเปิดหน้าซานโดโตนาลี่ก่อน นี่ กำลังโฟกัสไปที่อันนี้คือบรรลุข้อตกลงในเบื้องหลังแล้วแต่เขาบอกอีก24ชั่วโมงครับโรมาโน่บอกว่านิวคาสเซิลจะปิดดีลนี้แบบเปิดตัวชูเสื้อประกาศเลยนะสำหรับซานโดโตนาลี่ โอเคนะ นี่คือซานโดโตนาลี่ที่นิวคาสเซิลเขาโฟกัสไปตรงนั้นแล้วแล้วเขาใช้เงินไปเยอะพอสมควรแล้วเขาต้องกักเงินไว้ซื้อตำแหน่งอื่นๆด้วยกองกลางเขาไม่ต้องมาลงแล้วอารมณ์ประมาณนั้นที่แบบต้องแพงขนาดนี้ เขาต้องซื้อตัวที่ถูกกว่านี้แล้วนิวคาสเซิลนะครับเขาไม่ใช่ว่าใช้เงินได้แบบไร้ขีดจำกัดอย่างที่หลายคนคิดนะฮะ โอเคอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจาก พอจอยส์นะครับนักข่าวสายหงแดงในเดอะไทม์นี่แหละ ก็บอกไว้น่าสนใจเลยทีเดียวบอกว่า ดีลนี้ ถือว่า เขาบอกว่า it is Schumacher ครับจอร์จ ชมัคเกอร์ first deal since he replaced Julian Ward นะครับ คือไอตอนดีลอเล็กซิสแมคคาลิเตอร์ครับมันเป็นดีลที่ มันเกิดขึ้นโดยที่จูเลียนวอร์ด ทำทางไว้หมดแล้วอารมณ์แบบทำทางคุยคุยคุยไว้จนจะเสร็จสิ้นอยู่แล้วแล้วชมัคเคอร์มาแทนที่ชมัคเคอร์ก็ไปคุยขั้นสุดท้ายแล้วปิดให้ดังนั้นประมาณแบบ 80-90% ต้องให้เครดิตไปที่จูเลียนวอร์ดสำหรับอเล็กซิสแมคคาลิเตอร์นะ แล้วก็ 10-20% ให้เครดิตไปที่ชมัคเคอร์เพราะว่าเพิ่งมาประสานงานต่อแต่ดีลโซบอสไลน์เนี่ยนี่คือดีลที่ชมัคเคอร์เข้าไปคุยเองด้วยกระบวนการของตัวเอง 100% เริ่มคุยแบบจริงจังก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอย่างที่เมดิซ่าเลดี้บอกคุยวันจันทร์จบวันศุกร์ครับเร็วไม่เร็วครับ ตัดสินใจเอาปับปับปับคงปรึกษากันในทีมงานทั้งคล็อปนะครับอย่าลืมนะครับทุกๆดีลที่เกิดขึ้นคล็อปคือคนตัดสินใจคนสุดท้ายว่าเอาหรือไม่เอา ถ้าคล็อปไม่เอาดีลนี้ไม่มีทางเดินแน่ดังนั้นดีลนี้คล็อปเอาฮะ และที่สำคัญผมอาจจะตกข้อมูลไปอันนึงก็คือเจอเก้นคล็อปครับโรมาโน่บอกคล็อปคุยกับนักเตะไปแล้วคล็อป คุยไปแล้ว ตามสไตล์เลยคุยนี่มันต้องจีบต้องหวานล้อมคือคล็อปนี่สุดยอดจริงๆนะคือชมัคเคอร์อ่ะเขาก็คุยกับเอเย่นคุยกับอะไรไปแต่ว่าการคุยส่วนตัวคล็อปแม่งโทรไปคุยแล้วครับ ในซีซั่นที่เราไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นที่เราได้เล่นแค่ยูโรป้าในซีซั่นที่ เราเองก็ไม่ใช่ทีมที่มีเงินถุงเงินถังซึ่งก็ไม่ใช่ทีมที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้วลิเวอร์พูลต้องไปต่อกรกับทีมอื่นที่มีเงินถุงเงินถังแต่ เรามีชายคนนี้ที่ดึงดูดนักเตะได้จริงๆฮะ เราโชคดีแค่ไหนวะที่มีชายคนนี้ฮะ และ สังเกตไหมครับว่าในทุกๆคนที่เราจะเอาจริงๆอ่ะ นักเตะใจค่อนข้างมาเช่น ตูรามอย่างเงี้ย ตูรามมันยังไม่ถึงกับล่มนะฮะแต่ให้รอตามกันต่อผมย้ำตรงนี้นะดีลของเกเฟนตูรามยังไม่ล่มแต่ให้ตามกันต่อแต่ทีเนี้ยผมแค่จะบอกว่าสังเกตไหมแม็กอลิสเตอร์เนี่ยโอ้โหมันไม่สนใจทีมอื่นเลยมันอยากมาแต่ลิเวอร์พูลเลย เพราะคุณมีคล็อปไงฮะ เห็นไหมโซบอสไลน์เพราะคุณมีคล็อปเหมือนกันแล้วก็ตูรามเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาจจะมีตูรามเป็นคนที่3ตูรามแม่งก็มาเพราะคล็อปเหมือนกัน ขอบคุณเจอร์เก้นคล็อปมากๆฮะ แล้วก็นี่ฮะมาสรุปสีสันอื่นๆกันหน่อยนะฮะ ตอนนี้ถ้านับว่าโซบอสไลน์แล้วก็อเล็กซิสแมคคาลิเตอร์2คนนี้เป็นมิดฟิลด์ที่เข้ามาใหม่2คนนะฮะ นะก็เราก็มีมิดฟิลด์ทั้งหมด8คนครับหลังจากเราเสียออกเลตแชมเบอร์เลนเกอิต้าไปใช่ไหม เราก็จะมีโดมินิกโซบอสไลอเล็กซิสแมคคาลิเตอร์เคอร์ติสโจน เตียโกคันตาร่าฟาบินโยจอร์แดนเฮนเดอร์สันเซฟานไบเซติชแล้วก็ฮาวิเอเลียต8คน มองแบบผิวเผินเลยนะอัปเกรดสำหรับผมนะ เพราะว่า เกอิต้ากับออกเลตแชมเบอร์เลนมันอยู่มันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนึกภาพไหมจะมีอยู่หรือไม่มีอยู่ ไม่ต่างกันเพราะว่าตอนมีอยู่ก็อยู่โรงพยาบาลซะส่วนใหญ่ บางทีลงมาก็ฝากฝีฝากไข้ไม่ได้แต่เราอัปเกรดมาเป็นอเล็กซิสแมคคลิเตอร์กับโซบอสไลอ่ะ มันดีขึ้นแต่ไม่รู้มันจะดีถึงขั้นว่าจะไปถึงสิ่งที่เราฝันไหมแต่ผมพูดตรงๆว่ามันดีขึ้นแน่นอนการได้2คนนี้มานะครับ แล้วก็จนถึงตอนนี้95ล้านนะครับเราทุ่มไปแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่างบเหลืออีกเท่าไหร่แต่ว่าทุ่มไปแล้วมันตอนนี้มันลุ้นอยู่2อย่างคือ ทุ่มไปแล้ว95ล้านเนี่ยจะจบที่แค่2ดีลนี้ไหม หรือมันยังทุ่มต่อ FFG มันยังทุ่มต่อให้เราไหมเป็นดีลที่3ดีลที่4เช่นตูรามแล้วก็ไปซื้อกองหลังอย่างนี้ให้ไหมหรือจะได้แค่ตูรามแล้วไม่ได้กองหลังหรือจะไม่เอาตูรามแล้วไปเอากองหลังแทนไม่มีใครรู้แต่สิ่งที่ทำได้เพียงแค่รอติดตามกันต่อครับติดตามข่าวผมกันต่อแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตในทุกๆวันอย่างแน่นอนครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงกับล่มครับผมไปติดตามกระแสข่าวมามันยังไม่ถึงกับล่มแต่ติดตามต่อครับผมใช้คำนี้ อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายว่าเอ้ยดีล3มันจะไม่มีแล้วรอดูก่อนรอดูท่าทีตอนนี้นักข่าวสายหงยังไม่ได้เขียนข้อมูลชุดนั้นรออัปเดตข้อมูลกันก่อน นะครับประมาณนี้นะฮะ รายชื่อมันก็จะประมาณพวกที่ผมเปิดภาพให้เห็นเมื่อสักครู่เนี้ยพวกอะไรพวกเนี้ยลาเวีย อันเนี้ย โกตูรามโกเน่แต่ตูรามไม่ได้แล้วตูรามมันเจ็บแล้วก็กองหลังเนี่ย มันอาจจะเป็นพวกนี้นะ ฟานเดอร์เฟนหรือเปล่าหรือจะเป็นอิกนาซิโอพวกราคาที่พอจะจับต้องได้แล้วก็เป็นฝีเท้าดีถนัดเท้าซ้ายตามสเปคให้จับตาดูครับตลาดยังเปิดถึงวันที่31สิงหาคมเปิดอีกประมาณเกือบ2เดือนนะฮะ สนุกแน่นอนฮะ อ่ะ อันนี้เป็นสีสันนะฮะฟาบินโญ่ครับเมื่อรู้ว่าลิเวอร์พูลกำลังเสริมมิดฟิลด์กันอย่างเมามันแล้วก็รู้ว่ามีข่าวกับกองกลางตัวรับอย่างลาเวียด้วยฟาบินโญ่ก็เลยวิ่งฮะ กูฟิตร่างกายก่อนละนะฮะอันนี้หยอกเล่นนะเป็นเขาก็ต้องออกกำลังกายอยู่แล้วนะฮะอันนี้นำสีสันมาฝากกัน โอเคยังมีข่าวสารอื่นๆที่นำมาฝากเพื่อนๆเพิ่มเติมด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับเต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid แรงท้าฝนราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาทตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วันเริ่มผ่อน 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดนะครับพร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th นะครับ You Drink Don't Drive นะครับ ดื่มไม่ขับสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสังคมไทยดีๆ Suzuki Cause We Care นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Premium Craft Pizza ด้วยนะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาโทรสั่ง Delivery 02-105-4555 การันตีความอร่อยครับ มาต่อกันที่คาร์บาโยครับ คาร์บาโยจริงๆเนี่ยประกาศแล้วก็ไปชูเสื้อไปใส่เสื้อไลซิกเนี่ย ก่อนปิดดีลโซบอสไลอีกนะ ดังนั้นดีลนี้มันแยกกันนั่นแหละ <laughs> แต่ดูทรงแล้วมีโอกาสไปแทนโซบอสไลว่ะตำแหน่งมันใกล้ๆกันเป็นมิดฟิลด์เชิงรุกเหมือนกัน ก็ขอให้โชคดีกับการยืมตัว1ซีซั่นไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ ไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใดแต่ว่าขอให้ไปเก็บกระดูกแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆจากไลซิกได้เล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยลิเวอร์พูลเล่นยูโรป้าฮะ คิดดูสิโซบอสไลมันยอมมาเล่นยูโรป้ากับลิเวอร์พูลอ่ะแต่ไอ้คาร์บาโยแม่งไปเล่นแชมเปี้ยนลีกกับ ไลซิกอ่ะ นะก็เปิดตัวใส่เสื้อ นะเป็นนักเตะใหม่ของไลซิกเรียบร้อยแล้ว โอเค อีกอันนึงที่ตกสำรวจมากๆแต่จริงๆผมเคยพูดไปแล้วว่าโรมาโน่พูดคนแรกเลยแล้วก็เว็บไซต์ทางการก็เกริ่นไว้แล้วว่าน่าจะอยู่ต่อและสุดท้ายประกาศต่อสัญญาจริงๆครับ ลิเวอร์พูลประกาศต่อสัญญาอาเดรียน1ปีครับสำหรับผู้รักษาประตูมือ3คนนี้ นะก็ความสำคัญคือเรื่องของห้องแต่งตัวมากกว่าไอ้เรื่องลงเล่นเนี่ยเขาคงไม่สนใจแล้วเพราะว่าถ้าเขาอยากลงเล่นอ่ะ เขาไปแล้วแต่นี่เขายอมต่อสัญญาต่อเพราะเขาก็อยากอยู่ต่อ ชอบบรรยากาศที่นี่ชอบการแบบเป็นรุ่นพี่ในห้องแต่งตัวดิก็ขอนับถือน้ำใจของอาเดียนเลยนะ ส่วนคนนี้ฮะลีวาโควิลผมอัปเดตให้หน่อยแล้วกันนิซ่าคินเซล่าครับสายข่าวเชลซีของฟุตบอลลอนดอนครับ ก็บอกนะครับว่า ตอนนี้ เชลซีอ่ะ เขาพยายามจะต่อสัญญาจะยื่นสัญญาฉบับใหม่เลยให้กับทาง ลีวาโควิลครับกองหลังถนัดเท้าซ้ายตัวนี้ก็เป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของเราเหมือนกันและเป็น homegrown ด้วย นะแต่ว่าตัวนักเตะยังไม่ยอมยังไม่ขอต่อสัญญานะขอคุยกับโปเชติโน่ก่อนกุนซือใหม่ของเชลซีขอคุยก่อนว่าแผนงานเป็นยังไงคุณจะใช้ผมเป็นตัวจริงไหม เพราะว่าโควิลครับ does not want to be backup player เขาไม่อยากเป็นแค่กองหลังตัว backup ตัวสำรองอ่ะ โควิลอยากเป็นตัวจริงซึ่งตอนนี้แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลต่างก็ยังจับตาดูสถานการณ์แบบชอบนักเตะคนนี้ แต่ถ้าถามผม ซิตี้ก็ให้โควิลเป็นตัวจริงไม่ได้เหมือนกันนะ ลิเวอร์พูลก็ให้โควิลเป็นตัวจริงไม่ได้เหมือนกันนะแต่เชลซีผมว่าไม่แน่ เชลซีอาจจะให้เป็นตัวจริงได้ ลองไปคุยกันก่อนผมว่าสุดท้ายดีลนี้ยากตรงที่เชลซี จุดยืนของเชลซีมันแน่นมันหนักแน่นเกินว่าไม่ขายมันเลยแบบยาก สุดท้ายผมว่าน่าจะไปจบที่คนอื่นมากกว่า นะนี่คือนำข้อมูลตรงนี้มาฝากกันอ่ะเมื่อวานนี้มีเปิดตัวเสื้อใหม่ด้วยครับสีเขียวตามคาดเลยนะแต่เปิดตัวอย่างเท่อีกแล้วครับ นี่ฮะในข้อมูลเนี่ยบอกว่าเป็นการย้อนยุคเสื้อปี 1995-96 อ่ะตอนนั้นที่ล็อบบี้ฟอลเลอร์ใส่ฮะดูดิเท่มาก ก็จะมีความเป็น 90 นิดนึงฮะนี่ ให้ดูภาพกันไป นี่ชุดโกก็จะเป็นดำแล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีเขียวแบบนี้ชุดโกมือสองโกอเวนะ ชุดเยือนนะชุดเยือนโกนะฮะนี่ มันจี๊ดจ๊าดจริงๆนะยุค 90 โทรศัพท์ก็ยุค 90 นี่ชุดวอร์มก็เป็นสีนี้ นี่กักโปนะ บายเซติด จอร์แดนเฮนเดอร์สันนี่แล้วก็นี่ เขาบอกว่าแรงบันดาลใจครับในเว็บไซต์ทางการเขียนเลย 199596 ล็อบบี้ฟาวเลอร์เคยใส่ประมาณนี้มาแล้ว ไอ้ความสีเขียวสีเขียวอาจจะดูอ่อนกว่าแต่ว่าไอ้ตำแหน่งการจัดวางคล้ายๆเลยเห็นไหมแต่มีความแบบทันสมัยกว่าเดิมนิดๆขอบเสื้อก็เป็นสีดำนะ อ่ะ จริงๆเนี่ยมันมีคล้ายอันนี้ด้วยนะให้เราลองสังเกตดู เห็นไหม คล้ายซีซั่น 2017-18 ตอนนั้นยังเป็น New Balance มันก็เป็นเขียวไงแต่สลับด้านเขียวไปอยู่ขวาแทนไออันเนี้ยเขียวอยู่ซ้ายใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขียวอยู่ขวาแล้วก็ คอก็เป็นขีดดำเหมือนกันแต่ว่าตรงแขนเสื้อไม่มีขีดดำเห็นไหมคล้ายไหมคล้ายปีนั้นเนาะอันนี้ต้องให้เครดิตไปที่พี่ยุ้ยชมัยพรนะฮะ ก็พี่ยุ้ยชมัยพรเหมือนแกจำได้แล้วแกรีบโพสเลยว่าเมื่อคุณเห็นเสื้อลิเวอร์พูลเยือนในปีนี้เสื้อใหม่แกก็แบบเอาเสื้อในปีนั้นอะมาเปิดอีกทีหนึ่งนี่ให้ดูใกล้ๆนะฮะ ให้ดูความสวยของพี่ยุ้ยนะอ่ะโอเคไม่ใช่ดูความสวยของเสื้อดิก็ นี่ฮะไปติดตามเพจพี่ยุ้ยได้นะครับ พี่ยุ้ยมีเพจนะชมัยพร นะ เห็นประเสริฐนะครับโอเคนี่ผู้ติดตามก็ประมาณ 6,000 7,000 แล้วไปติดตามได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีรายการใหม่ ของพวกผม3คนนะครับ แอคโบ๊ทขวัญนะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่นะอันนี้โปรเจกต์ย่อย ที่จะมาทุกๆวันพุธกับศุกร์พุธกับเสาร์ พุธกับเสาร์เริ่มเสาร์เนี้ยเสาร์แรกแต่เสาร์นี้ผมไม่ได้เข้าก็จะสลับกันเข้าคู่ละ2คนแต่เข้ากันไปเนี่ยพุธกับเสาร์พุธกับเสาร์นะไปที่ช่องขวัญ ลามาเซียนะฮะก็จะมีให้ติดตามกันได้ จะถ่ายทอดสดทางช่องขวัญ ลามาเซียแล้วก็ช่อง เตะจุดโทษใน TikTok นะฮะ เนาะส่วนโปรเจกต์ใหญ่ที่เราทั้ง3คนจะมีรายการร่วมกัน ให้ติดตามครับยังอยู่ในกระบวนการความคืบหน้าอยู่นะฮะก็ติดตามฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปวันนี้วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ